สวัสดีครับ พบกับผม Kasiti Panthanom นะครับ กันต่อนะครับสำหรับในหัวข้อนี้ก็เป็นการคุยกันเรื่องคำถามของทาง ลูกค้าหรือว่าผู้เรียนที่อยู่ในคลาสเรียนของผมนะครับ ที่สอบถามกันมานะครับว่าโอเคครับอาจารย์ถ้าเจอโจทย์ในการทำงานต่างๆนะครับ ผมก็เอามาแชร์กันสำหรับในหัวข้อวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการทำ broken axis chart หรือว่า chart แบบขอบเขตข้อมูลกว้างนะครับแต่ผมไม่ได้เจอคำถามจากผู้เรียนนะว่าอาจารย์ครับ ถ้าเกิดว่าเจอข้อมูลแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงเนี่ย ก็คือข้อมูลเนี่ยอ่ะยกตัวอย่างนะฮะว่าโอเคมี ข้อมูลที่มันโดดขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าขอบเขตมันกว้าง ระหว่างค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุด เวลาคุณ plot chart เนี่ยแน่นอนครับจะเจอปัญหาแน่นอนนะครับอ่ะอย่างเช่นข้อมูลตัวนี้นะฮะก็คือมีข้อมูลแบบเวอร์ๆเลยครับเป็น head count ของแผนกนะครับ ก็คือ front employee ก็คือหน้างานเนี่ยมีอยู่จำนวนเท่านี้นะครับ แต่ว่าโอเค คนที่เหลือในแผนกเนี่ยก็จะอยู่ในขอบเขตช่วงบล็อกหนึ่งนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ chart ธรรมดานะครับในการ present ได้ เพราะว่าถ้าเกิด chart ธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ฮะ อ่าถ้าเกิดผม plot chart แบบ chart แท่งธรรมดาเลยนะ เนี่ยครับ คุณจะเห็นว่า chart มันก็จะโดดใช่ป่ะ ก็คือข้อมูลเนี่ยมันจะแบบต่างศักย์กันสูงไงทำให้สเกลเนี่ยมันโชว์ได้แค่นี้นะครับ คุณก็จะจะเจอปัญหาทันทีนะครับว่าถ้าจะใช้ตัว chart เหล่านี้นะครับ ก็จะเจอประเด็นนะครับ อ่ะผมก็เลยต้องพลิกแพลง chart ครับ มันก็จะเป็นเหมือนรูปแบบ chart ที่เราทำก็คือว่าเราต้องทำแกนนะครับ ให้มันออกมาเป็นสเกลอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเอ่อสเกลเนี่ยอยู่บล็อกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นค่าที่เกาะกลุ่มมันอยู่ในค่าในระดับเล็กนะครับ ในโซนล่างนะครับ แล้วก็จะต้องทำสเกลที่เป็นของในโซนบนขึ้นมา แล้วก็จะทำตัวการจุดตัดเป็นการบอก user ว่าเฮ้ยข้อมูลเนี่ยมันโดนละไว้นะนะละขอบเขตไว้นะ เพื่อกระโดดไปแสดงข้อมูลขอบเขตโดยที่ใช้แท่งกราฟไม่สูงมากทำให้เรามองเห็นตัว สเกลได้ด้วยนะครับ ข้างล่างนะครับ ในตัวสายล่างก็จะสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ ก็โดยเป้าหมายครับ เราก็จะต้องสื่อสารว่าเฮ้ยข้อมูลตรงนี้มันโดดมันโดดขึ้นมาเว่อร์เลยนะครับ ก็เลยต้อง modify chart หน่อยสำหรับ chart ที่ผมจะใช้นะครับ ผมก็จะต้องใช้ chart แบบ stack นะครับ พร้อมกับตัว scatter ในการทำแกน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำแกนนะ แบบไม่ได้พิมพ์เองในตัวแกนนะครับ ก็จะมี การจัดการขั้นตอนต่างๆกันนะครับ ก็อันนี้อาจจะยาวนิดนึงครับ ก็แล้วแต่อ่าเลเวลที่ท่านนำไปประยุกต์นะนะครับ ผมพยายามหลีกเลี่ยงไม่ใช้การเขียนสูตรอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ เพราะว่าเอาแบบ คร่าวๆอ่ะทำงานได้อ่ะเออก็บางครั้งคือถ้าใช้สูตรเนี่ยมันซับซ้อนเกินยาวเกินเนี่ยผมคงไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับ อ่ะมาเริ่มมาเลยครับผม ก็ ส่วนแรกครับเราต้อง เพิ่มตัวแปรกันก่อนนะครับ ว่าตัวแปรที่เราจะใช้ในการคำนวณเนี่ยคือตรรกะคือผมจะไม่เอาข้อมูลตัวนี้มาทำแท่ง chart นะครับ ก็คือผมจะต้อง modify โดยใช้ stack chart สาม ตัว เดี๋ยวลองมาดูกัน คืออย่างนี้ คอนเซปต์คืออันนี้คือตัว chart ใช่ไหมนะครับ สมมติว่ารูปแบบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือตัวแท่งล็อตแรก ข้อมูลชุดแรกเนี่ยเป็น stack chart ชุดแรกนะ แล้วก็ stack chart ชุดที่สองครับ เป็นเหมือนช่องว่างครับ เป็นเหมือน gap ที่จะเป็นตัวบอกที่จะ break ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็น gap ที่จะ break ข้อมูลขึ้นมา แล้วก็ step สามครับ ก็คือจะเป็นตัวแท่ง chart ที่เป็น ข้อมูล นะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลแหละอ่าจะเป็นข้อมูลแหละ ก็คือข้อมูลที่มันเกิน ก็คือ after after data นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าเกินมากี่เท่าไหร่ ก็คือพูดง่ายว่าจุดนี้คือจุดที่ break หรือจุดที่ skip คล้ายเป็นการ skip ข้อมูลไปนะครับ พูดง่ายว่าจะใช้ stack chart สาม ตัว หนึ่ง สอง อาจจะใช้ข้อมูลซีรีส์แล้วกัน stack chart สามซีรีส์ดังนี้ครับ ผมขออนุญาตมีตัวแปรเพิ่มก่อน ก็คือผมต้องการจุดที่จะต้องการ restart ครับ นะครับ ก็คือ restart ต่อนะครับ จุดที่จะ restart ข้อมูลเนี่ย ผมก็จะดูว่าข้อมูลผมเนี่ย ผมจะ skip ตั้งแต่ ข้อมูลตัวไหนนะครับอ่าหรือว่าจะเป็น break point ครับนะ break point อีกตัวหนึ่ง อ่าจุดที่ restart เนี่ย ผมเดาว่าผมจะเริ่ม restart ที่พันห้าครับ ข้อมูลสักประมาณพันห้าที่ restart break point เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณจุดที่เริ่ม break นะ ผมเอาอาจจะเบรกเท่าไหร่ดี คือมันก็ควรจะเป็นหน่วยนะ ผมมันจะเริ่มเบรกที่หกสิบแล้วกัน อ่า ผมจะใช้สามหน่วยศูนย์ยี่สิบสี่สิบหกสิบเงี้ยเห็นนะ เออ ในการ run ไป อ่า นะครับ แต่ก็จะมีจุดต่อไปก็คือจะเป็นจุดที่เป็น scale scale ละเท่าไหร่สเกลละหน่วย คือผมต้องการสเกลละยี่สิบหน่วย อ่า โอเคครับ ขอจัด รูปแบบตัวเลขนิดนึง อ่า โอเค ให้เห็นก่อนนะ จากนั้น อ่ะ ผมเตรียมข้อมูลครับ เพิ่มคอลัมน์กันเลย ผมเพิ่มคอลัมน์ก็คือเป็นจุด before ครับ ก็คือจะเป็นกราฟส่วนล่าง นะครับ แล้วก็จะเป็นกราฟส่วน break ครับ อ่า before แล้วก็ break แล้วก็ after ส่วนบนนะครับ before เนี่ย ผมใส่สูตร มันมีสูตรอยู่ครับ จะใช้สูตร if ก็ได้ หรือสูตร min ก็ได้ครับ ก็คือพูดง่ายว่า ผมก็จะยึดค่าตามที่อยู่ในชุดข้อมูลเราแหละ แต่ว่าถ้าเกิดค่ามันเกินจุด break point ขึ้นมาก็ให้มันเป็นค่า break point แทน ดังนั้นผมใส่สูตรเท่ากับ min ครับ อ่า min ตัวเซลล์ ที่เป็น Data ของเรากับเซลล์ที่เป็น break point อ่า บี สิบสาม ตัวนี้คือ break point นะ ผมล็อกสูตรครับ เอฟ สี่ ล็อกสูตรผมเลยปิดโจ๊ะขึ้นมา นั่นก็แปลว่ารายการแรกเนี่ย ข้อมูลมันออกมาเป็น อ่า ข้อมูลเนี่ยมันสูงกว่า break point ผมให้ตีมันเท่ากับ break point ไปแล้วก็คัดลอกสูตรลง อ่า ผมขอใช้สูตรเท่ากับ formula text นะ นะครับ เพื่อดูตัว pattern สูตรข้างล่าง โอเค อ่า นี่คือตัวคอลัมน์ before ครับ อ่า ส่วนคอลัมน์ break ครับ ก็คือผมก็จะโชว์เฉพาะรายการที่ break ว่าผมจะ break ที่ scale ค่ะ ก็จะให้ผลลัพธ์เป็นตัว scale แหละ ด้วยการใช้ว่าถ้าข้อมูลตัวไหนเกินให้มันมีช่วงเบรกก็คือเท่ากับ If ครับ มูลค่าตัวนี้มากกว่าจุด break point เมื่อไหร่ ล็อกสูตรอ่าผมล็อกสูตรนะ มากกว่าจุด break point เมื่อไหร่ ให้มันมีตัว break ครับ พื้นที่ break จะใช้ยึดตามสเกลครับ สเกลควรจะเป็นสเกลที่แบบคุณต้องการจะทำกราฟนะ เออ นะครับ อ่า อันนี้คือผมเป็นตัวสเกลนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะตีเป็น error ครับ ผมใช้ฟังก์ชัน N A อ่าทำไม error อาจารย์ก็ error มันจะไม่ให้ค่ามันโชว์ไง ผมตีเป็น error ไป อ่า นะครับ จัดไป นี่คือตัว pattern ของสูตรที่จะคำนวณ break นะ ใช้ if ครับ ส่วน after นะฮะ ผมก็ใช้สูตร if เหมือนกันครับว่า ถ้าข้อมูลเนี่ยมันเกิน break point แล้วมันก็จะเริ่มจาก restart เนี่ยตัดไปเท่าไหร่ ตัดจากค่า restart มันก็คือผม restart ที่พันห้าใช่ไหมนะครับ อ่ะ ผมใส่สูตรนะครับ เท่ากับ if ครับ ถ้าค่าเกินกว่า break point ก็คือถ้าเซลล์ตัวมูลค่าของมันเกินกว่า break point break point อยู่ไหนล่ะ break point ก็เซลล์นี้ ผมล็อกสูตร break point ไว้ ถ้ามันจริง ผมยึดตามค่าของมันครับ ลบด้วย ค่า restart ก็คือให้มัน run ต่อไง คือเหมือนผม skip ตั้งแต่ หกสิบ จนถึง พันห้าร้อย ถูกไหมดังนั้นสเกลต่อไปมันควรจะต้องเริ่มจาก พันห้าร้อย เป็นต้นไปถูกไหม ผมก็เลยต้องต้องตัดออกให้เหลือแบบส่วนต่างของนี้นะครับ จากนั้นผมเติม ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ยึดตาม error ครับ error นะครับ อ่า นี่คือตัว error นะตึบคราวนี้มันก็จะเหลือ after แค่ ห้าสิบ หน่วย โอเคนะครับ ผมคัดลอกสูตรลงมา แน่นอนครับก็จะมี error นะครับ เพราะนั้นค่าจะโดดไงก็ได้ครับ อ่า ผมใส่ไปสักอ่าพันห้าร้อยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเห็นนะ ค่าที่คำนวณก็จะออกมานะครับ เห็นนะ เพราะฉะนั้นรูปแบบก็จะเป็นลักษณะของข้อมูลที่ผมยกมานะครับ อ่ะใส่สูตรให้ปึ๊บเท่านี้เพียงพอแล้วครับ ผมสร้างกราฟได้แหละ อ่ะผมจะสร้างกราฟเลยนะครับ วิธีการสร้างกราฟผมก็จะเลือกสามคอลัมน์ที่ผมทำเพิ่มตรงนี้ก่อน เฮ้ย ตัวค่าเขายังไม่ใช้นะครับ ตัวค่าปัจจุบันเลยเนี่ยยังไม่ใช้ จากนั้นผมไปที่ insert ครับ เลือกกราฟแท่งแล้วก็เลือกเป็นแบบ stack นะครับ ต้องเลือก stack column chart ครับ นี่นี่นี่ stack column chart ผมเลือกปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเรียบร้อย อ่า มันจะโชว์หน่วยครับ อืม นะครับ อ่า นี่คือตัว tricks รายละเอียดนะครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนหน่วยได้นะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนหน่วยสเกล แต่ดูสเกลครับ สเกลมันต้อง มันต้อง มันต้องสัมพันธ์กันนะ อย่า อย่าให้หน่วยมันเหลื่อมนะครับ อย่างเช่น เฮ้ย ถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนเป็นสิบหน่วยล่ะ นะครับ คุณก็อาจจะเปลี่ยนคลิกขวาใช่ป่ะ แล้วก็ไปที่ format axis แล้วก็เลือกสเกลที่เป็น major ที่เป็นสิบหน่วยอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเนี้ยก็จะเป็นสิบหน่วยขึ้นมาเห็นป่ะอ่านี่ตัวรูปแบบนะครับ ให้เห็นแล้วก็โอเค ผมอาจจะแบบจะต้องแก้สเกลตรงนี้นะ ให้ตีเป็นสิบหน่วยครับ เพื่อไม่ให้มันเพี้ยนนะครับเออก็คือแบบว่าเป็นตัว ข้อมูลขึ้นมานะครับ ให้ให้ให้เช็คว่าแต่ละสเกลเนี่ยจุด break มันจะอยู่ที่จำนวนที่ต้องเท่ากันไง อ่านะครับ อันนี้คือขึ้นมาแต่โอเคเดี๋ยวผมเซตเป็นยี่สิบหน่วยก่อนแล้วกันอ่า โอเค นี่คือตัวกราฟที่ได้ ลองดู set scale ครับ ที่ต่างเนี่ยจริงๆกราฟเสร็จแล้วนะ เอาจริงๆเลยนะครับ ก็คือพอถึงโดดถึงหกสิบใช่ป่ะอ่าไม่เกิดอันนี้คือโดดถึงหกสิบปุ๊บจุดนี้คือจุด skip จุด skip ก็คือจุด break อ่านี่คือ before ก่อน จุดนี้คือ skip skip ค่าไป break ตั้งแต่หกสิบเป็นต้นไปเห็นไหมครับ แล้วก็มาเริ่มอีกทีนึงคือ after ก็คือจะจริงๆมันต้องเริ่มจาก พันห้าร้อย นะครับ จริงๆค่าตรงนี้มันคือถ้าผมขอใส่เป็นตัวเลขนะ มันคือตัวเลข พันห้าร้อย ตั้งต้นนะครับ อ่าใช่ไหมใช่ไหมถ้าถ้าตีตามความเข้าใจ พันห้าร้อย ก็คือแล้วข้างบนก็จะเป็น พันห้าร้อยยี่สิบ อ่าแล้วก็เป็น พันห้าร้อยสี่สิบ ถูกไหมครับอันนี้คือจุด skip ที่แบบผมใส่ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น พันห้าร้อยหกสิบ นั่นคือความหมายคือคือกราฟมันเสร็จแล้วล่ะ จริงๆ ทุกท่านก็อาจจะจบการทำงานตรงนี้ได้ได้เลย แต่คุณต้องไปแก้ป้ายสเกล นะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามว่าจารย์ครับ ผมอยากใส่ป้ายสเกลเลยได้ไหมให้มันตามยึดตามสเกลผมเลยได้ไหม ก็พอได้ครับ ก็คือแต่ว่าเราอาจจะถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนสเกลต้องโมกันหน่อยนะ นะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมอยากจะทำป้ายสเกลขึ้นมาเองครับ ก็จะใช้ scatter chart ครับเข้ามาช่วย นะครับ อ่ะผมลองสร้างพื้นที่ใหม่ โอเค ผมขออนุญาตทำพื้นที่ใหม่เพิ่มนะครับ ประกอบด้วย อันนี้จะเป็นพื้นที่ของ axis new axis label อืม อ่านะครับ new y ด้วยต้องเป็น y axis label นะครับ อ่า อันนี้คือตัวที่ทำแล้วผมก็จะต้องใช้สามคอลัมน์ครับ คอลัมน์แรกคือ label อ่า นะครับ อันดับสองก็คือ x axis แล้วก็ y axis อืม เลอ่ามาดู label ก่อน label เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากให้มันโชว์ครับ ผมต้องการให้มันโชว์เป็นศูนย์ถึงหกสิบ แล้วก็โดดเป็นพันห้าเลยถูกป่ะพันห้ายี่สิบพันห้าสี่สิบแล้วก็พันห้าหกสิบนะครับเพราะนั้นผมก็จะใส่ศูนย์ แล้วก็ยี่สิบแล้วก็ใช้ auto fill ช่วยครับ dash มาถึงหกสิบจากนั้นผมก็เติมพันห้า แล้วก็ไล่เป็นพันห้ายี่สิบ อ่าแล้วก็ใส่เป็นขอบเขตสเกลครับที่ผมต้องการ แต่จริงๆเนี่ยบางท่านอาจจะตีความอาจจะใช้สูตรหรือใช้การทำงานอะไรในการสร้างตัวป้าย label นี้มาก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ผมคงมองว่าคือ เท่านี้ก็ซับซ้อนแล้วล่ะ เออ ผมอาจจะเอาตัวที่มันไม่ค่อยซับซ้อนนะคราวนี้ x axis ครับ แกน x ครับ x axis x axis เนี่ยผมก็จะทำการใส่เป็นศูนย์หมดเลยครับ จะเป็นจุดที่ผมจะโชว์เป็นสเกล แต่มันจะมีค่าตัวหนึ่งครับที่ผมอาจจะมองว่าเป็นตัวเป็นจุด break หรือว่าเป็นจุดที่มันจะแบบเวลากราฟ run อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นจุดเหลื่อมเห็นไหมตรงนี้มา ดังนั้นจุดเหลื่อมเนี่ยจริงๆมันจะเป็นศูนย์จุดใช้นิดเดียวครับ ศูนย์จุดสองห้า ก็ได้กำลังดี อ่ะและแน่นอนครับในเมื่อมันมีจุดเหลื่อมที่มันลอยขึ้นมาเพิ่มนะครับ จริงๆแล้วมันก็จะเป็นหกสิบใช่ไหมแล้วก็เหลื่อมไปนิดนึงจนถึงจุดเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะต้องล่นข้อมูลลงมาหน่อยครับในตรง label ตรงนี้นะครับ ผมก็อาจจะต้องแก้แล้วล่ะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นค่าว่าง แล้วก็ตีเป็น หนึ่งพันห้าร้อย มาใหม่ คือให้มันแทรกเป็นจุดเหลื่อมเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จากนั้นก็ค่อยไล่มาจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ อ่าพันพันสี่ร้อยเห็นไหมครับอ่าพันห้าร้อยหกสิบขึ้นมา เพราะนั้นคือมันก็เหมือนแทรกขึ้นมาแหละ ส่วน y axis คือค่าจริงครับ ที่เป็นตามสเกลจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คือจะอยู่ในส่วนของ y axis นะครับ ก็คือเป็นเป็นค่าจริง ๆ ที่มันจะโชว์เป็นแบบเส้นใช่ป่ะ แล้วก็ปาดลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะใส่ครับเป็นศูนย์ ยี่สิบ แล้วก็ไล่ลงมา อืมอ่านะครับสี่สิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวตัวค่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ให้เห็นนะครับ ส่วนจุดเหลื่อมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบครับ ก็คือบวกไปนิดนึงบวกไปครึ่งนึงแล้วกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมครับ ที่มันจะเหลื่อมมาสักครึ่งหนึ่งเจ็ดสักเจ็ดสิบแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเริ่มที่แปดสิบอ่านะครับ แล้วก็ไล่ไปหนึ่งร้อยจนมาถึงตัวร้อยสี่สิบเนี่ยครับ คือ pattern เหลื่อมมันก็จะแบบ คือมันก็จะเหลื่อมตรงจุดเจ็ดสิบใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไป เนี่ยคือจุดที่เราจะเตรียมทำ chart ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะฮะผมก็ได้ข้อมูลละ ผมก็จะเริ่มทำนะครับ ด้วยการเพิ่มข้อมูลที่เป็นป้าย axis ตัวนี้มาใส่นะครับ โดยที่ผมใช้วิธีการคลิกที่ตัวกราฟครับ คลิกขวาเลือก select data ปึ๊บ จากนั้นผมกดที่ปุ่ม add เพิ่มข้อมูลครับ อ่ะ series name ผมขอใส่เป็น new y axis label แล้วกัน อ่า แล้วก็ value ครับ ผมใส่เอาของแกน y มาใส่ก่อน ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ dash ไม่ตกใจครับ คุณจะได้กราฟแท่งลอยขึ้นมาแบบนี้ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส โอเคไหมนะครับ อ่า เพราะนั้นผมตอบโอเค อืม ตอบโอเคไปก่อน คราวนี้ใช้การคลิกเมาส์ขวาตรงแท่งที่มันเลยมานะฮะอ่ะตัวแท่งที่มันเลยตรงสเกลตรงเนี้ย อ่ะผมขอใช้สีที่มันแบบเด่นๆแล้วกัน อ่ะผมขอใช้สีเขียวนะ สมมติเนี่ยแท่งตัวเนี้ยนะครับ ผมคลิกขวาที่แท่งตัวนี้ครับ เลือก format day อ่า change series chart type ครับ ขออภัย ไปที่ change series chart type ปึ๊บ อ่า โปรแกรมจะเข้าโหมด Combo Chart ครับสำหรับ before break after ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน stack เรียบร้อยถูกแล้ว แต่คราวนี้เรามาดู new y axis label ผมขอปรับเป็น scatter ครับ เป็นแบบนี้ครับ straight line scatter x y scatter นะนะครับ ผมขอปรับนะ นี่ครับ scatter with straight line ปึ๊บมันจะกลายเป็นเส้น มันจะกลายเป็นเส้น ไม่ต้องตกใจ ตอบโอเคไปก่อนนะคุณก็ได้เส้นขึ้นมา โอเคนะ นี่คือตัวเส้นที่เกิดจากการใส่ตัว y axis ตัวนี้นะครับ เป็น scatter diagram นะครับ ไม่ใช่กราฟเส้น จากนั้นผมคลิกขวาครับนะคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก select data ใหม่ปึ๊บ จากนั้นคลิกไปที่ new y axis label ตอบ edit ครับ แก้ไข มันจะมี series x value เพิ่มขึ้นมา โอเคนะ จากนั้นผมเลือก series x value ปุ๊บ ผมก็เลือก x axis ครับศูนย์ตั้งแต่ศูนย์ไปเรื่อยเนี่ยสองห้าเรียบร้อยครับ นี่ครับ มาเรียบร้อยแล้วคุณจะเห็นเลยครับว่า โอเคครับ จุดก็คือมันจะมาเป็นเส้นที่ผมบอกอะ่ะ ก็คือศูนย์ไปถึงหกสิบใช่ไหมแล้วมันก็จะถึงเจ็ดสิบมันก็จะเหลื่อม ผมต้องการให้มันเหลื่อมแบบเนี้ยขึ้นมา แล้วก็ไล่ไปกลับไปที่แปดสิบนะครับจริงๆแปดสิบตัวนี้คือค่าพันห้า พันห้ายี่สิบ พันห้าสี่สิบ ส่วนค่าจริงๆเราอยู่ที่พันห้าห้าสิบเห็นไหมเพราะนั้นเรียบร้อยครับตอบโอเคนะครับ แล้วก็โอเคอีกรอบอ่าคราวนี้สเกลตัวแรกไม่มีประโยชน์ละ ผมลบทิ้งครับ ผมมาคลิกสเกลตัวแรกนะครับ แล้วก็ delete ทิ้งครับ อืม อันนี้จะเป็นสเกลตัวสองผม อ่า ผมลบ grid line ทิ้งไปด้วยคลิกอะปึ๊บนี่คือป้ายสเกลอีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมก็คลิกที่ตัวป้ายสเกลอีกจุดหนึ่งครับ ที่ผมทำ ผมกดบวกครับ เลือก Data Label แต่ผมเลือกโชว์ด้านซ้าย นี่เรียบร้อย Data Label เห็นไหมครับ จะมี Data Label โอ้ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบมานี่เหลื่อมอยู่นิดนึง ตรงนี้ อ้าว เป้าหมายคือผมต้องเปลี่ยน Data Label ให้มันตรงกับ Label ตัวนี้ ถูกป่ะ ผมก็คลิกขวาฮะ ที่ Data Label ไปที่ Format Data Label จากนั้นผมติ๊ก value from cell นะแล้วก็เราเลือกช่วงครับที่เราจะใส่ ผมก็เลือกเซลล์ที่เป็นตัวป้ายชื่อจริง ๆ ที่ผมทำไว้ ตัวนี้เลยนะครับอ่า value from cell ตอบโอเคครับ ตู้มเรียบร้อย สุดท้ายคุณเอา y value ออก เอา leader line ออกก็ได้คุณก็จะได้ค่าละ เรียบร้อยครับ นี่คือตัวสเกลที่ผมทำออกมา เห็นไหมครับ อ่า ก็จะมีหน่วยเขียนบอกตรงนี้ สุดท้ายก็ไอตัว break ตัวนี้นะจิ้มไปที่ format แล้วก็ shape fill ตอบ no fill break ตัวนี้ไม่ต้องใช้หายนี่คือตัวกราฟ แล้วผมก็จะเปลี่ยนสีครับปึ๊บ Chart Design หา Format ครับ เป็นสีอ่ะผมใช้สีอ่อน สี drop อีกอันหนึ่งต้องใช้สีเด่นก็คือสีแดงนี่นะครับ อ่า legend ไม่มีประโยชน์ครับ ลบทิ้ง ส่วนเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะโชว์เป็น department อันนี้ basic แล้วล่ะ ก็คือใช้วิธีการคลิกที่ตัว คลิกขวาเลือก select data จากนั้นไปที่ horizontal category axis label ตอบ edit อ่า แล้วก็ เอ สาม ถึง เอ แปด ตุ๊บตอบ ข้อมูลก็โผล่ละ ใกล้เสร็จแล้วครับ สุดท้ายเนี่ยแล้วแต่ผู้เรียนครับว่าเฮ้ยคุณจะไม่โชว์ data label ก็ได้นะ อันนี้ผมสั่งโชว์ data label ใช่ไหมนะครับ ก็คือผมอาจจะใส่ data label เข้าไปครับ โดยที่ผมต้องการใส่ data label ของข้อมูลรวมเข้าไปทุกจุดนะทุกจุดเลยนะครับ เป็นข้อมูลรวมนะครับ ซึ่งการใส่ data label แบบนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องลักไก่ใช้ข้อมูลกราฟเส้นตัวหนึ่งนะครับ ที่มีข้อมูลอยู่ข้างบนแล้วก็ลบเส้นทิ้งโชว์แต่ data label เพราะนั้นผมอาจจะใช้กราฟเส้นเป็น base นะครับ ในการโชว์ data label ก็จะประกอบด้วยเพิ่มคอลัมน์ใหม่ครับนะเพิ่มคอลัมน์ใหม่นะ ผมใส่ว่าเป็นอ่า data label อืมอ่าเป็นเป็นอ่าเป็น series data label ละกันอืมตึ๊บจากนั้นผมใส่สูตรเท่ากับอ่าตรงนี้นะ คือ data label มันต้อง sum จากข้อมูลทั้งหมดครับ ตำแหน่งมันคือตำแหน่งที่ sum ข้อมูลทั้งหมด sum อ่าผมก็เลือกข้อมูลทั้งหมด ก็คือตั้งแต่ before break แล้วก็ after เพื่อที่มันจะได้ไปอยู่ในจุดของที่มันจัดการ แต่ถ้าใส่แค่นี้ไม่โอเคครับ เพราะถ้าเกิดคัดลอกมาข้างล่าง error เพราะสูตร sum มันทำงาน error ไม่ได้ ดังนั้นผมต้องใช้ฟังก์ชัน if error ช่วยครับ if error นะถ้า sum มาแล้วเนี่ยมันมี error เกิดขึ้นก็ให้ยึดตามค่ามันเอง ก็คือค่าแรกมันเองคอมมาแล้วก็ตามด้วยเซลล์มันเอง เอาตั้งแต่ before ก็ได้หรือเอาค่าตัวมันก็ได้ครับอ่ะผมเอาตัว before ก็ได้คัดลอกสูตรลงมา นี่เรียบร้อยนะครับผมแดดผิดนิดนึง ขออภัยครับ ก็ต้องเป็น cell before ของมันเองเรียบร้อย อ่า อันนี้คือตัวข้อมูลที่ยกมาเลยนะ เพราะนั้นผมจะเพิ่มข้อมูลใหม่ครับ เหมือนเดิมครับ คลิกขวา select data อืม แล้วก็ไปที่ add เพิ่มข้อมูลอีกชุดหนึ่งฮะ ผมใส่ series name เป็น series data label นะ อ่า x value ไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่าเราใช้เป็นเฉพาะ y อย่างเดียวครับ ผมไปใส่ที่ y value ก็เลือกเป็น อ่า เซลล์ที่เป็น series data label เห็นไหมครับ คุณจะเห็นตัว chart โผล่ขึ้นมา อืมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัว chart โผล่ขึ้นมา ให้คุณเห็นจาก อ่ารายละเอียดนะครับ เพราะว่าโอเค พอผมตอบโอเคปุ๊บ ก็จะได้กราฟเส้นอ่า อ่าคราวนี้คุณก็เลือกที่กราฟเส้น กดเครื่องหมายบวก แล้วก็ add data label ใส่เป็น above แล้วกันนะ นี่ above ให้มันอยู่ข้างบนแล้วกัน อ่านะครับ แล้วก็ลบเส้นทิ้งครับ ด้วยการไปที่ format shape outline แล้วก็ no outline ลบเส้นทิ้งหาย คราวนี้มันก็เป็น data label ละ แต่ค่าที่มันโชว์เนี่ย มันดันไม่โชว์เป็นค่าสรุปของเราถูกป่ะ ค่าจริงของเราเราก็ต้องเปลี่ยนหน่อยครับ คลิกขวา data label ไปที่ format data label อ่า นะครับ แล้วก็เอา value from cell อันนี้หลักการเหมือน scatter เลยฮะ value from cell โปรแกรมถามครับจะเอาช่วงไหนก็เอาเซลล์นี้ถึงเซลล์นี้ ตอบโอเค แล้วก็ติ๊กถูก y value ออก เอา show leader line ออก เสร็จเรียบร้อย นะครับ อ่า สุดท้ายคุณจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า โอเคครับผม นี่นะครับคือขั้นตอน นะฮะ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึง แล้วก็มีขั้นตอนมากมายนิดนึงครับ ตั้งแต่ทำ chart เสร็จแต่อย่างที่ผมเรียนไปครับ ถ้าเกิดคุณต้องการอำนวยความสะดวกแบบนี้ ในการที่จะแบบเวลามีการ edit data ใช่ไหมนะครับ อย่างเช่นนะแบบ มีค่าอื่นที่โดดเกินบ้างอะผมลองเอาค่าสักแบบพันห้าร้อยสี่สิบกันบ้างอะผมลองเห็นนะ คุณเห็นว่ามันก็จะจัดการให้เราเห็นไหมครับ อ่า อย่างเงี้ย แต่ถ้าเปลี่ยนกลับปุ๊บขึ้นมาเห็นไหมหาย เพราะนั้นตรงเนี้ยมันจะช่วยคุณได้นะครับ ในการจัดการว่าถ้าเกิดคุณมีข้อมูลที่มันโดด คุณอาจจะลองใช้ broken axis chart เข้ามาช่วยนะครับ ก็เอาไว้สื่อสารได้ดีครับ ถ้าความต่างศักย์ข้อมูลสูง แต่คุณต้องจำเป็นต้องเขียนคำอธิบายบอกคนอ่านนะครับ ว่าเอ้ยสเกลมันเปลี่ยนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับเจ้า chart ตัวนี้อ่านะครับ จริงๆ chart ตัวนี้มันยากตรงสเกลแค่นั้นแหละนะครับ จริงๆ chart เนี่ยทำ ไม่ยากหรอกตัว ชุดข้อมูลนะครับอ่าอันนี้ผมขอแดชสูตรตัวนี้ไว้ ก็ลองไปทำดูครับ นี่แหละครับก็คือตัว Tip and Trick ของผมในวันนี้ สวัสดีครับ